สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่าเรื่องจากภาพนะคะ ออพอดีนั่งคุยกับแฟนเรื่องที่ว่าถ้ากลับไทยแล้วจะไปเที่ยวเชียงใหม่อีก ก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามีภาพถ่ายไว้เยอะแยะเลย มาทำคลิปดีกว่า ก็คิดว่าทำไมแฟนถึงชอบเชียงใหม่ ก็เลยถามว่าระหว่างภาคเหนือ และก็ภาคอีสานที่ไปนี้ชอบที่ไหน เขาก็บอกว่าเชียงใหม่เป็นเมืองที่วันเดียวเที่ยวได้เยอะ เพราะว่ามันขับรถไม่ไกลเดินก็ได้ แต่ว่าถ้าภาคอีสานแต่ละแห่งก็สวยงามไม่แพ้กัน แต่ว่าต้องขับรถไปไกลในแต่ละแห่ง ก็เลยไม่ค่อยสะดวก ถ้ามาพูดถึงเชียงใหม่ เชียงใหม่จะสะดวกมาก ก็ไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมเขาถึงชอบเชียงใหม่ พอฟังเอ่อถามเขาดู เชียงใหม่เป็นเมืองที่เป็นศิลปะนะคะ ในตามความคิดเห็นของเขา เขาบอกว่ามีสิ่งสวยๆงามๆเยอะ คือเป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์อะ ทั้งผู้คนพูด แล้วก็การแต่งตัว เป็นมีความเป็นล้านนาค่ะ จริงๆแล้วเชียงใหม่ก็เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะ ก็ยังเป็นฉายาที่ว่าอะไรนะ เอ่อมงกุฎแห่งล้านนา มันเป็นตำนานที่เล่าขานจากอดีตถึงปัจจุบัน มันเป็นเมืองที่มีความเป็นธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรม ก็เพลงก็มีเยอะแยะนะ ที่แต่งออกมาเกี่ยวกับทางเหนือทางเชียงใหม่ เพลงอะไรนะนิราศนิราศเวียงพิง อะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมด เสน่ห์เมืองเหนือ ก็ทำให้คนนี้ก็อยากอยากไปเที่ยวกันนะที่เชียงใหม่ แล้วยิ่งช่วงนี้อากาศหนาว คนก็อยากจะไปเที่ยวกัน จังหวัดเชียงใหม่ทางภาคเหนือนี้เป็นภูเขานะ ทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวย ธรรมชาติเยอะ มียอดดอย มีทะเลหมอก แต่ว่าถ้าภาคอีสานนี่ก็เป็นที่ราบ แหล่งท่องเที่ยวก็ไม่เยอะ แต่ว่าก็มีอะไรที่สวยๆงามๆ จริงๆแล้วเมืองไทยนี้เป็นอะไรที่มีที่ท่องเที่ยวเยอะนะคะ แยกในแต่ละภาคกัน ภาคใต้ก็จะมีภูเขา มีทะเล มีชายหาดสวยๆ ก็เมืองไทยมีดีเยอะค่ะ ยิ่งช่วงนี้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้ก็มีเครื่องบินนะ บินตรงไม่ต้องแวะกรุงเทพแล้ว สะดวกสบาย เนี่ยมีความมีความคิดว่า ทำไมแฟนถึงอยากไป เชียงใหม่อีก ก็เลยบอกเขาว่ามันสะดวกแล้วนะ มี เครื่องบินตรงด้วย เขาบอกดีเลย จะไปกินหมูกระทะที่เราเคยไปกินกัน ก็บอกอร่อยมาก ทีนี้เวลากลับไทยก็จะได้ เอ่อ ไปทางใต้แล้วก็บินตรง ทางเหนือสะดวกสบาย ที่เชียงใหม่นี่มีวัดสวยๆเยอะนะคะ แล้วแฟนก็เป็นคนที่ชอบสถาปัตยกรรม ก็บอกว่าที่เชียงใหม่อ่ะ เดินทั้งวันก็ไม่เบื่อ วัดวาอารามเยอะ สวยงาม ก็ว่าชอบไปถ่ายรูปโบสถ์หลังคาโบสถ์ เขาว่าถ่ายเดินเที่ยวอยู่ทั้งวัน ก็บอกมันสนุก มันมีอะไรให้น่าดูเยอะ ก็จริงๆแล้วเชียงใหม่ก็เป็นเมืองที่สวยงามจริงๆ มีทุกอย่างครบ ทั้งศิลปะวัฒนธรรม ผู้คนก็อ่อนช้อย พูดจาไพเราะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ